และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามเพื่อรับทราบนโยบาย และแนวทางการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น การจัดทำสามร้อยสิบสองคน มีระยะเวลาการสัมมนาหนึ่งวัน คือวันพุธที่สามสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไปณโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ เปิดโครงการสัมมนาทางวิชาการเรื่อง แนวทางการจัดทำและบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปี ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ วิเชียร สุราทิพย์ นายอำเภอธวัชบุรี ท่านธีรกรขันแก้ว นายอำเภอจังหาร ท่านสสอภิชาติตีรัตน์สวัสดิชัย มาจากสกลนครเจ้าของโคนยางคำ ท่านนายอำเภอกรกฎบุญญามิ่ง นายอำเภอโพชัย คุณสด สดศรีศรีวงศาผู้ในการกลุ่มการเงินบัญชีและตรวจสอบ สมาคมท้องถิ่นจังหวัด คุณวิไล บุญพรหม และสราวุธ บุญชูวิทย์ ท้องถิ่นอำเภอธวัชบุรี
ท่านสสฉลาด ขามช่วง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกรรมาธิการที่ปรึกษา คณะกรรมาธิการการเงินการคลังสถาบันการเงิน และตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎร ท่านสส อภิชาติตีระสวัสดิชัย รองประธานคณะกรรมาธิการโอสถานุเคราะห์ กรรมาธิการ ท่าน นายอำเภอธวัชบุรี ท่านนายอำเภอจังหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วมสัมมนาที่เคารพทุกท่านครับ กับผม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งคณะกรรมาธิการการเงินการคลัง ก่อนอื่นผมขอแสดงความชื่นชม ผู้เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้ทุกท่านที่ให้ความสำคัญกับการจัดสัมมนาของคณะกรรมาธิการการเงินการคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งถือว่า เป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อการดำเนินงานตามภารกิจและแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการดังกล่าวมีประสิทธิภาพ จึงควรมีการเสริมสร้างองค์ความรู้ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกี่ยวกับกระบวนการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครอง
วันนี้ ในนามคณะกรรมาธิการการเงินการคลัง สถาบันการเงินของสภาผู้แทนราษฎร ได้จัดโครงการอบรมสัมมนา ซึ่งเราจัดมาทุกปี มีหลายกลุ่มเป้าหมายแต่ปีนี้ หลังจากการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนหนึ่งได้คนเก่า ได้เคยทำงานในฐานะสมาชิก มาเป็นผู้บริหาร ส่วนหนึ่งได้นายก ผู้บริหารเป็นคนใหม่ ไม่เคยสัมผัส
ฉลาดขามช่วงคนปวง
ไม่เคยรับรู้ การบริหารจัดการในท้องในองค์กรนั้น
ประชา ไม่เคยหนีนา
เพื่อให้เกิดการทำงาน ไม่สะดุดนะครับ
มวลชนถึงจนไม่
และต่อเนื่อง
หวั่น
และเป็นความคาดหวังของพี่น้องประชาชนอยากให้เราแก้ไขปัญหานี่
ร่วมสู้ฟันฝ่า ปัญหา
ผมจึงต้องเรียนเชิญมาทั้งหมด
นับพัน
สามสิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น่
ยังอยู่คู ขวัญ
จำนวนสามร้อยคนเศษเนี่ยนะครับเพื่อมาฟังี
ด้วยกัน ไม่เคยหน ไป
ปัญหาร่วมกัน จะเห็นจากคำถาม
แม้นคราทุกยากลำบากแสนช้ำยังคิดใฝ่นำ
ถามแล้ว เพื่อน ที่ไม่ถามก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ด้วย อย่างเช่นโครงการ มีเงินไปแล้วทำถนน
บ้านเมืองรุ่งเรือง
คาบเกี่ยวตำบลอื่น นอกเขตอำนาจของตัวเอง้จะแก้ไขปัญหาอย่างไร
จนได สุดช้ำรำเค็ญ
นะครับ ส่วนที่สองก็คือ
ใครเล่าคอยเห็น
ท่านนายก จะได้รู้ว่าทิศทางเวลาชาวบ้านขอความร่วมมือเนี่ย
ใจ ซ่อนอยู่ภายใน
จะขยายเขตไฟฟ้าต้องขอใคร
ด้วยใจนั้น
จะโครงการแหล่งน้ำทำถนนจะขอใคร
คอยเกื้อ
นอกเหนือจากงบประมาณตัวเอง
ฉลาดคนนี้ไม่เคยหนีนา
อันวันนี้จะได้ส่วนหนึ่งจะได้ความรู้เพิ่มเติม จากทรัพยากร
ด้วยมวลประชา
และจากการแลกเปลี่ยนกับ คนทั้งคนเก่าคนใหม่
ให้ความเกื้อหนุน
แต่เชื่อว่า จากนี้ไป
อยู่เหนือหรือใต
จะเข้ารูปรอย คือท้องถิ่นเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนนะครับ
้ คอยให้ความกา
อยู่ใกล้ชิด
รุณ
การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมภัยแล้ง
ขอขอบพระคุณ
น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างก็ท้องถิ่น
ขอบคุณด้วยความจริง
อันดับแรกจะต้องรายงาน
ใจ
อันส่วนใดที่ใช้เงินของตัวเองได้
จะขอฝากฝัง
ขอให้แก้ไขปัญหาไป
อย่างลึกดวง
ส่วนนี้เกิดอำนาจหน้าที่ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ด้วยความเป็นมิตร
ไม่ว่าอำเภอจังหวัดสจสสวันนี้คงได้ประโยชน์บ้าง
สุดห่วงสาย ใย
ตามสมควรนะครับ
รักกันมันคงโปรดจง จำไว้ ฝากฉลาดคำช่วงเอาไว้ ฝากไว้ให้ ประชาชน ฉ